สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านค่ะ คลิปนี้อ่านดวงความรักกับสุขภาพในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ก่อนอื่นก็อธิบายก่อนนะคะ เผื่อสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อาจจะงงๆว่า ทำไมมาถึงก็เห็นไพ่เรียงกันเป็นตับแบบนี้เลยเนาะ ก็คือพี่หมอเนี่ยไม่ได้อัดคลิปในตอนที่ตัวเองสับแล้วก็หยิบไพ่นะคะ เลือกที่จะสับหยิบเรียงเอาไว้เลยเนาะ ส่วนหน้าไพ่ตรงหน้านะคะ จะเป็นไพ่ของคนโสดและคนโสดแบบมีคนคุย สำหรับท่านใดที่เป็นคนมีคู่แล้วเนี่ย สามารถกด time stamp ใต้คลิปนะคะ ไปฟัง part คนมีคู่ได้เลย ไม่ต้องอยู่ฟังกันตรงนี้เนาะ ส่วนใครที่ฟังความรักจบแล้วนะคะ อยากให้กด time stamp ใต้คลิป ไปฟังสุขภาพสั้นๆ ช่วงท้ายคลิปด้วยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูหน้าไพ่คนโสดประจำเดือนพฤศจิกากันนะคะ ไพ่ที่พี่หมอหยิบได้เนี่ยก็จะมีไพ่1ดาบ8เหรียญ อัศวินเหรียญ6เหรียญ3ไม้ เด็กเหรียญ The Sun 7ดาบ Queen ดาบ แล้วก็ไพ่คิงไม้ เอาเหรียญมาหาพี่หมอเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้พี่หมอมองว่าด้วยความที่มี energy ไพ่เหรียญเยอะมาก คนโสดถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะ นี่ยังไม่ได้แยก part ให้นะ แต่มองว่าโดยรวมอะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่รีบร้อน ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคง อะไรทำนองนั้น มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ได้รีบร้อนกับการที่จะเอาใครเข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูกันที่คนโสดแบบโสดสนิทเดือนนี้เนี่ยพี่หมอมองว่าถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภอยากจะมีความรักกับเขาสักครั้งหนึ่งเนี่ย หรืออยากจะแบบลงเอยกับใครสักคนอะไรอย่างนี้ คุณจะต้องมีความตั้งใจในการที่จะมองหา และในการที่จะเปิดใจให้ใครค่ะ คือมันไม่ใช่เดือนที่เราจะมานั่งรออะ แต่เราต้องลงมือทำแล้วก็ไพ่อะเขาเน้นย้ำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองก่อนถึงจะมีโอกาสเจอกับคนดีๆเข้ามา แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปมันต้องใช้เวลานานนะคะ ในการที่จะเรียนรู้พูดคุยทำความรู้จักกับใครสักคน โอกาสของการจะเจอใครสักคนในเดือนนี้พี่หมอมองว่ามีนะคะ มีเกณฑ์จะเจอกับคนที่มีฐานะ คนที่ดูมีความมั่นคงเข้ามาในชีวิตค่ะ เป็นคนที่มีความจริงจังแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ตรงกับโจทย์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภอยากได้เลยนะ แต่ แต่ก็นั่นแหละเขาแนะนำว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ต้องค่อยๆพัฒนา ไม่ให้รีบร้อนนะคะ คือจะบอกว่าเดือนนี้หลายคนมีเกณฑ์มีคนเข้ามามากกว่า1คนด้วย โอกาสที่จะเจอกับคนที่ใช่ คนที่ตรงกับโจทย์ก็มี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเกณฑ์จะไปเจอกับคนที่ มาแบบไม่จริงใจอ่ะ เหมือนเขาเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์จากชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้สติในการพิจารณาผู้คนที่จะเข้ามาในเดือนนี้ให้ดีนะ ต้องค่อยๆค่อยๆคิด แล้วก็ อย่าไปยึดติดกับอะไรเดิมๆ คำว่ายึดติดกับอะไรเดิมๆ พี่หมอมองเห็นแบบพูดถึงไทยก็ได้นะ คนที่ใช่ของคุณเนี่ย บางทีมันเป็นอะไรที่แบบ คุณอาจจะมีช้อยในใจเยอะหลายข้ออะไรเงี้ย ไม่ได้บอกว่าให้คุณน่ะ ลดสเปคเพื่อมีความรักอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่แค่เห็นถึงความแบบ บางทีคุณอาจจะเจอคนที่ใช่แล้วอ่ะ แต่แบบคุณอาจจะมีโจทย์อื่นในใจไปอีกเยอะไปอีกอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณอ่ะ ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าอีกนะ จะบอกว่ามันก็ดูเหมือนจะง่าย แล้วก็ดูเหมือนจะยากในเวลาเดียวนะ เพราะไพ่ทั้งเตือนว่าอย่าวู่วาม แล้วก็ทั้งเตือนว่าอย่ายึดติด หลายคนเลยอาจจะมีความรู้สึกตกลงฉันต้องทำตัวยังไงอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าให้พี่หมอมองอ่ะ พี่หมอมองว่าคุณสามารถที่จะเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาในชีวิตได้ เดือนนี้มันมีเกณฑ์อยู่ เพียงแต่ว่าไม่ควรรีบ ในขณะที่คุณค่อยๆเรียนรู้เขาอ่ะ มันก็จะมีโอกาสให้คุณอ่ะ เขาเรียกว่ายังไง มองเห็นเขาได้ชัดเจนขึ้นนะคะ การที่จะค่อยๆเรียนรู้อ่ะ ดีกว่าการที่จะวู่วาม อารมณ์มันหนักไปทางค่อยๆไปมากกว่ารีบนะคะ อารมณ์มันหนักไปทางค่อยๆไปมากกว่ารีบ แต่อย่ายึดติด ไอ้คำว่าอย่ายึดติด มันไม่ได้หมายความว่าช้าหรือเร็วไง แต่มันหมายถึงบางอย่างอ่ะ เงื่อนไขบางอย่างของคุณอ่ะ คุณไปยึดติดกับมันมากๆอ่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณอ่ะ เหมือนพลาดช้อยดีๆไป พี่หมอว่าคำว่ายึดติดอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะทำให้คุณอ่ะ สักเซสในความสัมพันธ์ยากขึ้นนะคะ หรือว่าช้าขึ้นนะคะ แต่มันจะทำให้คุณพลาด อะไรดีๆไป เพราะฉะนั้นก็ลองเปิดใจกว้างๆ แต่ในการเปิดใจนั้นค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องวู่วาม สรุปแบบเนี้ยเข้าใจง่ายเลยเนาะ ต่อมาสำหรับคนโสดประเภทที่มีคนคุย แต่ว่ายังไม่มีคอมมิตเมนต์กันนะคะ พี่หมอว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนนี้ถือว่าคืบหน้า แต่มันก็จะไปแบบช้าๆค่ะ แต่คุณจะรับรู้ได้ว่าคนคุยคนนี้ค่อนข้างมีความมั่นคง ในระดับหนึ่ง ใช้คำว่าในระดับหนึ่งนะ คนคุยของคุณน่ะ พี่หมอว่าเขามีความพยายามในการจะแสดงความจริงใจ ให้ความสำคัญกับคุณ เหมือนแบบ เขามีความพยายามมากเลยมีความสม่ำเสมอด้วยที่พี่หมอเห็นนะคะแต่ว่า มันก็มีเรื่องที่ต้องระวังอะเดือนเนี้ยก็คือความไม่ชัดเจนบางอย่างจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภสับสนจริงๆก็เอาง่ายๆเลยสถานะของเราคืออะไรอย่างเงี้ยเนาะคุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย คุยกันมาตั้งนานแล้วอะ ที่คุยอยู่คืออะไร อะไรอย่างเงี้ยที่เราคุยอยู่มันคืออะไร ประมาณเนี้ยค่ะแต่ไพ่เขาบอกว่าอย่ารีบร้อนอะ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดแยะ การที่คนคุยคุณเขาคุยกับคุณแบบเนี้ย มีความสม่ำเสมอเช้ามาทักมาละตกเย็นถามกินข้าวหรือยังก่อนนอนบอกฝันดีอันนี้สมมุตินะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสจะเกิดคอมมิตเมนต์ไหมคะ เอาจริงๆนะพี่หมอว่าคนเนี้ยพอมีลุ้นเลยแหละแต่ว่าแค่ยังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะสิ่งที่พี่หมอเห็น อยากจะให้คีปคุยไปก่อน คีปคุยบางคนฟังปุ๊บถอดใจแล้วคุยมาเป็นปีแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอก็มองว่าอีกไม่นานหรอกถ้าคุณคุยกันมานานมากแล้วนะอีกไม่นานหรอกเดือนนี้สำหรับพี่หมอรู้สึกว่าถ้าเป็น part คนคุยอ่ะเหมือนมันจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเข้ามาเป็นเหมือนบททดสอบให้คุณสองคนแก้ไขร่วมกัน นั่นแหละเป็นจุดที่จะวัดใจกันในเดือนนี้แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะคะมองว่ามันเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดความไม่เข้าใจอะไรกันในบางอย่างความไม่ชัดเจนบางอย่างนี้ด้วยก็ได้นะบางคนคนคุยคุณอ่ะเขาจริงจังจริงเขาชัดเจนจริง แต่ตัวคุณเองอ่ะมีคนคุยมากกว่า1คนก็ได้นะคะตัวคุณเองมีคนคุยมากกว่า1คนคุณต้องมาคิดแล้วแหละว่าใครคือคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเนี่ยคนคุยของคุณน่ะ เขามีความไม่ชัดเจนให้ถูกไหมคือเขายังไม่ให้สถานะเราคุณก็จะมาคิดทบทวนแต่ในไพ่เขาบอกว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังคุยอยู่อ่ะพี่หมอมองว่าเขามีโอกาสที่จะพัฒนาหรือเกิดคอมมิตเมนต์กับคุณได้เพียงแค่ว่ามันยังไม่ใช่ในเดือนนี้แค่นั้นเองอะเนาะเพราะฉะนั้นชาวลัคนา ราศีพฤษภคุณใจเย็นๆก็คีปคุยกับเขาไปไม่ต้องรีบร้อนคุณก็จะได้ความชัดเจนแน่แต่ยังไม่ใช่ในเดือนนี้นะคะยังไม่ใช่แล้วก็มองว่า จริงๆส่วนตัวมองว่า part คนคุยเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอ่ะมันค่อยๆพัฒนามากกว่าที่จะเร่งรีบมันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุยกันอย่างสบายใจอ่ะมันจะมีความสุขมากกว่าการที่จะไปแบบ คาดคั้นเอาสถานะอะไรเนาะเหมือนกับมันควรจะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าความชัดเจนจริงๆลึกๆมันมีอยู่แล้วอ๋อคู่คุณน่ะคู่ที่คุณคุยด้วยพี่หมอว่าเขามีพฤติกรรมในลักษณะที่แสดงออกไม่เก่งด้วยก็ได้นะคะนั่นเลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนทั้งๆที่จริงๆแล้วการที่เขาคุยกับคุณทุกวันน่ะมันชัดมากแล้วนะแต่ว่าเขาอาจจะแบบ ไม่ได้แสดงออกแบบในลักษณะที่หวือหวาแบบคนจีบกันนึกออกปะมันก็เลยทำให้ตัวคุณอาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะเขาคุยกับเราเฉยๆนึกออกไหมหรือเขาคุยเพราะเขาชอบเราจริงๆนะมันก็เป็นแบบนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพลังงานของความไม่เคลียร์แบบนี้ก็คุยกันได้หยิบมาคุยกันเรื่องสถานะก็เหมือนกันนะจริงๆถ้าคุณอยากคุยกันนะพี่หมอว่าคุยได้เหมือนกันค่ะแต่อย่าคาดหวัง บอกเลยอย่าคาดหวังถ้าไม่คาดหวังอ่ะคุณจะไม่เศร้าเพราะพี่หมอมองว่าตัวเขาเองอ่ะอาจจะยังไม่พร้อมนะเขาอาจจะยังโฟกัสเรื่องของการสร้างอนาคตหรืออะไรใดๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ ถ้ามีคนคุยคีปคุยต่อไปค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยเป็นค่อยไปเหมาะกว่าการที่จะไปเร่งนะไปเร่งไปหาคำตอบแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่านะคะประมาณนี้โอเคค่ะยังไงก็ฟังจบแล้วอย่าลืมกด time stamp ไปฟังสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวพี่หมอขออนุญาตไปเปิดไพ่ให้คนมีคู่ก่อนนะ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนไพ่ที่พี่หมอหยิบได้มีไพ่5เหรียญ7ถ้วย2ไม้ Strength The Sun เด็กไม้7เหรียญ7ดาบ3ไม้แล้วก็ไพ่ Chariot นะคะต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภกับคู่ครองจะต้องใช้ความเข้มแข็งความอดทนในการประคับประคองความสัมพันธ์นะคะแต่ก็มองว่า energy โดยรวมยังไปในทิศทางที่ดีนะแต่ว่ามันมีอุปสรรคอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่อุปสรรคเลยอุปสรรคที่พี่หมอมองเห็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็คือ พี่หมอรู้สึกถึง เรื่องของเวลา หลายๆคู่อ่ะคุณรู้สึกเหมือนคุณอ่ะ กับคนรักอ่ะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันแต่คิดว่า energy นี้เนี่ยมันบางคู่ก็อยู่ทั้งเดือนแหละนะคือมีเวลาให้กันน้อยพูดง่ายๆเลยค่ะมีเวลาให้กันน้อยไม่ค่อยได้เจอกันเจอกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคู่ก็อยู่แค่ช่วงหนึ่งที่พี่หมอเห็นหลักๆจะเป็นช่วงประมาณต้นเดือนนะคะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภกับคู่ครองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันเท่าไหร่ เนาะบางคู่เป็นคู่รักทางไกลค่ะอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยเวลาไม่ตรงกันหรือบางทีเนี่ยอยู่ใกล้กันอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันสาเหตุก็เป็นเพราะว่า ทั้งคู่แหละไม่ใช่คนใดคนหนึ่งหรอกพี่หมอว่าทั้งคู่นะ ต่างมีเรื่องที่ตัวเองไปยุ่งวุ่นวายอยู่อะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนทำให้ช่วงเดือนนี้คุณสองคนไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันเท่าที่ควรอะ พี่หมอขอแยกเป็นคู่แต่งงานกับคู่ที่ยังไม่แต่งงานได้ไหมคะ เนื่องจากว่าไพ่เนี่ยมันมีพลังงานที่พูดถึงทางเลือก เดี๋ยวทุกคนฟังแล้วก็อย่าเพิ่งแบบ เครียดนะ เฮ้ยทางเลือกคืออะไรอ่ะ เขาแบบมีอะไรอย่างเงี้ย อย่าพึ่งนะ ใจเย็นๆนะ ขออนุญาตแยกก่อนนะคะ ขอเริ่มที่คู่แต่งงานก่อนนะ อันดับแรกเลยอะค่ะ พี่หมอรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วคุณกำลังตัดสินใจว่าจะแก้ปัญหาเนี้ยกันยังไง จะแก้ปัญหาเนี้ยกันยังไง ไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วหรืออะไรใดๆนะคะ พี่หมอรู้สึกถึงเรื่องเวลา อันนี้แอบคล้ายชาวลัคนาราศีเมษเลยนะ ยังกับเป็น energy เมษ เนี่ยน่าจะมีชาว ถ้าคุณฟังพฤษภอยู่ตอนเนี้ย คุณอาจจะเป็นลัคนาพฤษภแต่ราศีเมษ หรือคุณจะเป็น ราศีพฤษภลัคนาเมษเนี่ยมานั่งฟังอยู่ เพราะว่าพลังงานคล้ายกันมากนะ คือจะบอกว่า ปัญหาหลักๆอ่ะก็คือเวลา เรื่องเวลานะคะ เรื่องงานอะไรเงี้ย หรือมีปัจจัยอื่นในชีวิตเข้ามาแทรก แล้วคุณต้องเลือกว่าเดือนนี้คุณจะเทความสำคัญไปที่เรื่องไหน ง่ายๆแบบนั้นเลย คำว่าทางเลือกอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามีช้อยใหม่เข้ามา มันไม่จำเป็น มันไม่เสมอไป อย่าไปคิดอะไรแบบนั้น <laughs> พี่หมอมองว่าเนี่ยบางคนเป็นเรื่องของความฝันอะ อยากจะเอาเวลาเนี่ยในเดือนนี้ไปใช้กับเรื่องนี้ บางคนมีความมุมานะในการจะสร้างอนาคตอยู่ อยากจะทำตัวเองให้ก้าวหน้า พัฒนาตัวเองเรื่องงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คุณโฟกัสปุ๊บเนี่ย คุณลืมคนรักเลย หรือคนรักคุณก็ได้นะ โฟกัสปุ๊บเขาลืมคุณเลย เพราะฉะนั้นปัญหาในเดือนนี้ยังคงเป็นเรื่องเวลา หลักๆเลย เนาะ <laughs> มองว่าเวลามันทำให้คุณสองคนน่ะ ห่างกัน บางคู่เป็นระยะทางค่ะ มีคู่บางคู่ก็มีเรื่องของระยะทางแบบไกลกันอยู่ไกลกันน่ะ มันไม่ smooth น่ะ มันมาใช้เวลาร่วมกันไม่ได้อ่ะ นะคะ สาเหตุที่ไกลกันก็งานอีกนั่นแหละนะ หรือบางคู่เป็นคู่รักทางไกลอยู่แล้ว ใดๆนะคะ จะบอกว่า ถึงจะมีปัญหามากมายเลยนะ แต่ข้อดีของชาวลัคนาราศีพฤษภอ่ะ พี่หมอมองเห็นว่าคุณสามารถที่จะ พูดคุยอ่ะ สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าสื่อสารปรับความเข้าใจ ไปด้วยกันได้ มีการวางแผนค่ะ ถ้าคุณมองเห็นปัญหาเจอและปัญหาคู่เราคือแบบนี้แหละเราอยู่ไกลกัน เดือนนี้คุณจะหยิบปัญหานั้นมาคุยกัน หยิบปัญหานั้นมาแก้ร่วมกัน ถามว่าแก้ได้เลยไหม แน่นอนมันต้องใช้เวลานะคะ ถ้ามองจากหน้าไพ่ มันแก้ไม่ได้ทันทีทันใดในเดือนนี้ทันอกทันใจเราแน่นอน แต่มันเป็นสัญญาณ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี บางคู่ที่พี่หมอพูดถึงเรื่องเวลาเนี่ย เป็นมานานแล้วด้วยนะ สักระยะหนึ่งละ เป็นมา 2-3 เดือนแล้วเนี่ย เขาไม่ค่อยมีเวลาให้หนูเลย งานเขายุ่ง อะไรอย่างเงี้ย หรือตัวคุณน่ะไม่มีเวลาให้เลย แต่พยายามมากๆอยู่ในตอนนี้ที่จะแบบ balance ทุกอย่างให้มันไปด้วยกัน balance อ่ะบางคนยุ่งเพราะงานแล้วกันเนาะ ก็ลืมคนรักไปเลย ก็พยายามอยู่เดือนเนี้ย คุณพยายามหยิบปัญหาเนี้ยมาคุยกัน แก้ไปด้วยกัน แต่ถามว่าโอเค แก้ได้ทันทีไหมยังนะคะ เพราะว่างานก็คือเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบเหมือนกัน เขาต้องรับผิดชอบเหมือนกัน อะไรประมาณเนี้ย พูดง่ายๆก็คือคำว่าทางเลือกของพี่หมอคือมันคือปัจจัยอื่นที่สำคัญเหมือนกันอ่ะ มันเหมือนกับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือคู่ครองของคุณนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่ไปเลยก็ได้นะคะ มีเรื่องให้คุณต้องเลือก แทรกขึ้นมาว่าเราจะทุ่มความสำคัญหรือว่าจะจัดลำดับความสำคัญหรือจะให้เวลาระหว่างเรื่องนี้กับคนรัก เราคิดอยู่ เขาคิดอยู่ อะไรทำนองนั้นนะ แต่ก็มองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทั้งคู่จะผ่านปัญหาเนี้ยไปด้วยกันได้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีการก้าวหน้าไปในทิศทางที่มันชัดเจนแล้วก็มั่นคงขึ้น แต่จะต้องเกิดจากการวางแผนร่วมกัน การสื่อสาร การหาทางออก การพูดการคุยเรื่องร่วมกันนะคะ มันจะไม่ใช่การแก้ด้วยตัวเราคนเดียวเขาคนเดียวมันต้องแก้ไปด้วยกัน แล้วก็ปัญหาเนี้ยมันต้องใช้เวลา นะ มันต้องใช้เวลา แต่ถามว่ามีความสุขดีไหม รักกันดีไหม เอาจริงๆ ถ้าตัดคำว่าปัญหาทิ้งไปที่คุณเจอกันอยู่ดี หลายคู่มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ ในช่วงประมาณนู่นเลยปลายเดือน หรือถ้าเป็นคู่ที่อยู่ไกลกันเดี๋ยวคุณจะได้มาเจอกันช่วงนั้น เนี่ย พยายามหาเวลามาทั้งปัญหาหนูไม่มีอะไรมากเลยค่ะ แฟนหนูอ่ะไปเป็นทหารลาไม่ได้เขาก็พยายามจะลามาหลายรอบแล้วหลายเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เก็ตเลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ พอมาเดือนนี้เขาก็เอาจนได้ เรากับเขาหาวันตรงกันจนได้ สิ่งที่อยากจะให้ระวังอีกอย่างนึงในความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของความระแวงอ่ะ พี่หมอรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ที่ตัวคุณน่ะ ยิ่งถ้ามันอยู่ไกลกันแล้วบวกกับมันมีปัญหากันอยู่ ถ้าคุณไม่สื่อสารกันเมื่อไหร่อ่ะ มันจะเกิดความระแวงความกังวลขึ้น เพราะฉะนั้นคุณต้องสื่อสารกัน ถ้าคุณไปได้ยินข่าวอะไรมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเขวนะ คุณอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย พี่หมอแนะนำว่าให้คุณคุยกันก่อน อย่าเพิ่งไปเชื่อคนอื่นขนาดนั้น อย่าเพิ่งไปเชื่อสิ่งที่ได้ยินมาขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ไม่เชื่อเลยนะ ก็ไม่ใช่นะคะ ความเป็นเจ็ดดาบบางที ตัวคนรักคุณหรือตัวคุณเองอาจจะมีซัมติงที่มันปิดบังอีกฝ่ายอยู่จริงๆนั่นแหละ แต่พี่หมอมองว่าปัญหาเนี่ย ถ้ามันมีเจ็ดดาบแต่ว่าขึ้น3ไม้มา support กันขนาดนี้พี่หมอว่าคุณสื่อสารกันได้อะหลักๆมันเหมือนกับคุณไม่กล้าก็ได้ค่ะ ไม่กล้าที่จะสื่อสารกัน ไม่กล้าที่จะคุยกัน แล้วมันก็กลายเป็นว่าเรื่องนั้นอะเข้ามาเป็นความลับอะอยู่ดีอะทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ บางคู่อะ แฟนเนี่ย เดือนนี้เรานัดเจอกันนะพี่หมอยกตัวอย่างให้ เดือนนี้เรานัดเจอกันเป็นคู่รักทางไกล นัดกันดิบกันดีเลยอยู่ๆมาวันหนึ่งมารู้ตัวว่าเฮ้ยไม่ได้ เลื่อนงานไม่ได้ ลางานไม่ได้เจ้านายไม่ยอมให้ลาไม่กล้าบอกแฟน เนี่ย คุณก็จะมีพฤติกรรมคนเราพอมันมีอะไรปิดบังอ่ะมันจะมีพฤติกรรมซึ่งถ้าเราคบกันมานานแน่นอนอีกฝ่ายเขาจะสัมผัสได้ค่ะเขาจะรู้เขาก็จะกังวลแล้วเขาไม่ได้มารู้ว่าจริงๆเรื่องที่เราปิดเขาอยู่อ่ะหรือเรื่องที่เขาปิดเราอยู่อ่ะมันแค่เรื่องเล็กๆแต่มันจะคิดจินตนาการไปไกลแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการสื่อสารสำคัญค่ะเดือนนี้พยายามสื่อสารกันมีอะไรก็คุยกันตรงๆมีอะไรให้คุยกันตรงๆอย่ามีลับลมคมใน แต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังอยู่ในความสัมพันธ์แล้วตัวเองอ่ะกำลังจะมีคนโน้นคนนี้คนนั้นเข้ามามากมายช่วงนี้เราอยู่ห่างแฟนคุณต้องใจแข็งหน่อยนะ อย่าไปทำอะไรไม่ดีแต่จริงๆในไพ่พี่หมอยังไม่เห็นเวอร์ชันนั้นหรอก แต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันมีเกณฑ์แล้วกันนะคะบางทีมันไกลกันนะความไกล ความที่ไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันมันอาจจะทำให้เราเป๋หรือเขาเป๋ แต่มองว่ามันยังไม่ไปถึงขนาดนั้นนะส่วนตัวนะมองว่ายังไม่ไปถึงขนาดนั้นนะคะยังมีไพ่ที่คุณจะได้คุยกันน่ะ หรือถ้ามันไปไกลพูดเผื่อในเลเวลที่แย่ที่สุดนะ พี่หมอว่าคุณจะเคลียร์กันได้อยู่ดีอ่ะ คุณจะเคลียร์กันได้อยู่ดีจริงๆแต่ขออย่างเดียวว่าอย่าใช้อารมณ์ด้วยความที่มี Chariot นะคะอย่าใช้อารมณ์ให้ใช้ สติใช้ความอดทนค่อยๆคุยใช้คำพูดการสื่อสารดีๆ เดี๋ยวคุณก็จะผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันได้แต่อันเนี้ยพูดในกรณีเลเวลแย่สุดนะ ซึ่งในไพ่พี่หมอคิดว่าไม่ใช่ยังไม่ขนาดนั้นแล้วก็มองว่า หลักๆอ่ะยังคงเป็นปัจจัยในลักษณะของเรื่องงานเรื่องเงินอะไรใดๆบางคู่คนรักมีปัญหาการเงินไม่กล้าบอกเรา มีพฤติกรรมแปลกๆแล้วอันนู้นก็มันคือปกติแฟนเราจะไม่ใช่อย่างนี้อะไรเงี้ยคุณจะจับสังเกตคุณจะสังเกตนะไพ่เจ็ดดาบอะค่ะ พอคุณสังเกตปุ๊บเนี่ยคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า มันจะคิดเยอะแล้วมันจะระแวงแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเรื่องมันอาจจะเล็กนิดเดียวอ่ะอันนี้คือสิ่งที่พี่หมอพยายามจะบอกว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในเดือนนี้อยากให้คุณค่อยๆคุยกันค่อยๆสื่อสารกันแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันความสัมพันธ์จะเดินหน้าต่อได้นะคะประมาณนี้คู่รักทางไกลเหนื่อยหน่อย เหนื่อยเลยแหละเดือนนี้รักทางไกลเหนื่อยมาก หรือบางคนก็พี่หมอเห็นเป็นความรักในลักษณะมีช่องว่างเกี่ยวกับวัยอายุ อยู่ใกล้กันแหละเจอกันทุกวันแหละแต่มีอายุ ห่างกันมากช่วงนี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย คนรักพฤติกรรมแปลกๆอะไรประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆเชื่อเถอะคุณคุยกันได้ สื่อสารกันได้นะคะ อ่ะอันนี้ก็คือ ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่สุขภาพกันดีกว่านะคะสุขภาพของชาวพฤษภ มาต่อกันที่สุขภาพค่ะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะเมื่อกี้พี่หมอกดอัดอยู่ดีๆแล้วเสียงตรง part สุขภาพหายเฉยเลยอ่ะดีนะว่าตัวเองเช็คก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่อีกรอบแล้วกันนะคะสุขภาพค่ะไพ่ที่หยิบได้ก็จะมีไพ่6ดาบ Death 2ไม้ The Star แล้วก็ The World นะจริงๆต้องบอกว่าเดือนนี้หากใครมีปัญหาสุขภาพอยู่เดิมอ่ะพี่หมอมองว่าเดือนนี้มันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นค่ะเหมือนกับว่าปัญหาเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นก็แปลว่าสุขภาพเราเนี่ยที่กำลังป่วยอยู่ไม่สบายอยู่อะไรใดๆเนี่ยมันกำลังจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นมานั่นเองนะคะอันนี้ถือเป็นข้อดีก่อนเลยที่ไพ่เขาบอกเนาะแต่ว่าถ้าจะให้โฟกัสไปที่โรคนะโรคหรือปัญหาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสจะเป็นหรือมีโอกาสจะเจอนะคะอันดับแรกก่อนเลยก็อยากจะให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับอวัยวะภายในเช่นระบบย่อยอาหารระบบขับถ่าย เกี่ยวกับพวกช่องท้องลำไส้อะไรใดๆนะคะรวมถึงบางคนจะมีอาการเจ็บป่วยแบบเฉียบพลันน่ะ แล้วก็ทำให้ตัวเองต้องมานั่งพักฟื้น เหมือนกับว่าต้องพักอะนะคะอารมณ์มันประมาณนั้นโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจปอดหัวใจนะคะบางคนมีอาการเครียดสะสมแล้วมันส่งผลให้เกิดโรคที่พี่หมอพูดไปได้ด้วยค่ะแต่ก็อย่างที่พูดไปนะพี่หมอกลับมองว่าไม่ว่าคุณจะป่วยอะไรยังไงก็แล้วแต่นะจะเจอกับปัญหาสุขภาพอะไรคือเรื้อรังมาสักระยะหนึ่งแล้วหรือเพิ่งจะมาป่วยในเดือนนี้ก็ตามอ่ะท้ายที่สุดอ่ะ เหมือนกับสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นค่ะแต่มันจะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ดีขึ้นนะมันจะต้องเกิดจากการที่เราเนี่ยหันมาใส่ใจตัวเองแบบจริงจังด้วยนะคะป่วยอยู่ไม่ยอมไปหาหมอก็ต้องไปมันถึงจะหาย แล้วก็พฤติกรรมเดิมๆนิสัยเดิมๆเนี่ยการที่ขึ้นเดทมาพี่หมอว่าเขาพยายามบอกให้เราเนี่ยหยุดหรือว่าหยุด คือหยุดพฤติกรรมอ่ะที่มันทำให้เราป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ พูดง่ายๆคืออาการป่วยของคุณเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมตัวเองทั้งสิ้นเนาะบางคนเมื่อกี้พี่หมอบอกว่าคุณเครียดก็แปลว่าคุณน่ะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเครียดนานๆมันเลยเครียดสะสมเห็นปะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องทำในเดือนนี้นะคะคือหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองเพิ่มขึ้น แล้วมันถึงจะช่วยให้ เกณฑ์สุขภาพเนี่ยมันดีขึ้นคือมันจะดีขึ้นอยู่แล้วแหละแต่คุณต้องใส่มันต้องเกิดจากการที่คุณนะใส่ใจตัวเองมันจะไม่ใช่แบบคุณล้มหมอนนอนเสื่ออยู่คุณป่วยอยู่คุณไม่สบายอยู่แล้วอีกวันนึงตื่นมาหายเลยมันเป็นไปไม่ได้เนาะมันก็ต้องเกิดจากการที่เราเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนั่นเองนะคะอ่ะสุขภาพก็ประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้เสียงจะไม่หายนะอยู่ๆเมื่อกี้นะมันจะจบคลิปอยู่แล้วเชียวนะไพ่สุขภาพพี่หมอหายทั้งเซตเลยค่ะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับความรักและสุขภาพในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะเอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ